ลพบุรีโพสท์ทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการ
เมื่อเวลา 10:30 น.ของวันพุธที่ 10 กรกฎาคม 2567 สโมสรโรตารีพระราเมศวรลพบุรีร่วมกับชมรมนักธุรกิจลพบุรีจัดโครงการอิ่มบุญอิ่มใจอิ่มท้องเพื่อน้องๆโรงเรียนวัดหลวงท้ายตลาดตำบลบ้านเบิกอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนำโดยนายกท่านใหม่ป้ายแดงนางพัชรินทร์ คำพีรทัศน์นายกสโมสรโรตารีพระราเมศวรลพบุรี ได้จัดกิจกรรมประกอบไปด้วย เลี้ยงอาหารหวานคาวนักเรียนครูอาจารย์ และมอบทุนการศึกษา มอบอุปกรณ์การเรียน มอบอุปกรณ์การกีฬา มอบข้าวสารอาหารแห้งและสนับสนุนโครงการอาหารกลางวัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ชมรมนักธุรกิจ จังหวัดลพบุรีนะครับร่วมกับสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีเราได้ดำเนินการจัดโครงการดีๆโครงการอิ่มท้องอิ่มบุญอิ่มใจอิ่มท้อง ก็คือในวันนี้มีกิจกรรมการเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับนักเรียนน้องๆลูกหลานครับโรงเรียนวัดหลวงไทยตลาดตำบลบ้านเบิกอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี อิ่มบุญในเมื่อเราได้ทำทานหรือมาเลี้ยงอาหารกับ น้องๆหนูๆลูกหลานของเราแล้วเราก็มีความอิ่มบุญและอิ่มเอิบใจในที่สุดครับในครั้งนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติจากทางประธานชมรมนักธุรกิจจังหวัดลพบุรีนะครับมาอยู่กับเรานะครับสอง องค์กรนี้ครับเราเดินด้วยกันในด้านการทำบำเพ็ญประโยชน์ในด้านสาธารณกุศลครับสวัสดีครับท่านประธานครับวันนี้อยากจะทราบความเป็นมาของโครงการเนี่ยคือโครงการอะไรและว่าในเมื่อวัตถุประสงค์ของโครงการและกิจกรรมมีอะไรบ้างครับ
ครับก็จะเน้นไปการ บริจาคเกี่ยวกับการศึกษานะครับ แล้วก็ ถ้าโรงเรียนไหนที่มีความต้องการที่จะให้ชมรมนักธุรกิจ ลพบุรีเข้าไป
ช่วยเหลือ
รับบริการนะครับเรียนเชิญได้เลยครับ
ครับชมรมนี้ รู้เกิดมานานหรือยังครับแล้วก็มีสมาชิกของนักธุรกิจของเราร่วมจำนวนประมาณ
ครับทั้งหมด31ท่านครับ
ครับ
ก็ หลายสิบปีแล้วครับเกิดกำเนิดมานะครับ
ครับ ครับก็โครงการนี้ครับก็คือหน่วยงานของชมรมนักธุรกิจ จังหวัดลพบุรีนี่ก็คือหล่อหลอมรวมกันทุกธุรกิจของพ่อค้าประชาชน นะครับ มารวมตัวกันแล้วก็เมื่อรวมตัวกันแล้วก็มาสร้างคุณงามความดี สร้างสาธารณกุศลบำเพ็ญประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับจังหวัดลพบุรีครับในส่วนหนึ่งขององค์กรนี้นะครับก็คือ สโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีนะครับนำโดยท่านนายกพัชรินทร์คัมภีรทัศน์นะครับบอกอยากจะทราบว่า ในส่วนของสโมสรเขาได้ร่วมมือได้เดินคู่กับทางชมรมนี้อย่างไร และก็จะเดินทิศทางใดต่อไปครับ
ก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่ ได้มาร่วมกับชมรมนักธุรกิจของจังหวัดลพบุรีนะคะ ก็เพื่อมาทำกิจกรรมดีๆ ให้กับนักเรียนนะคะ ก็ อย่างที่พูดนะคะ ก็คือว่าอิ่มอิ่มท้องอิ่มบุญแล้วก็อิ่มใจค่ะ
ต้องขอขอบคุณทางท่านนายกพัชรินทร์คัมภีรทัศน์นะครับซึ่งว่าท่านเพิ่งดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่1กรกฎาคมนี้นะครับเราก็จะเดินครับตลอดระยะเวลา1ปีนะครับเราก็ได้วางแผนงานวางแผนครับขับแผนของเราของเป็นปีการทำงานของนายกพัชรินทร์นะครับเราก็จะเดินทิศทางของการบำเพ็ญประโยชน์สาธารณกุศลและตรงนี้นะครับณที่นี้ก็ขาดเสียไม่ได้ครับคือท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหลวงไทยตลาดนะครับก็อยากให้ท่านได้พูดว่าข้อมูลของโรงเรียนเนี่ยนะครับว่าเป็นสังกัดสปป.รวมทั้งนักเรียนครูอาจารย์เนี่ยทั้งหมดจำนวนเท่าไหร่แล้วก็ยังขาดหรืออะไรต่างๆนะครับแล้วก็ขอบคุณในส่วนที่สององค์กรนี้มาร่วมมือกันครับ
ครับก็ ผมนะครับวันชนะเผือกกรุดนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหลวงท้ายตลาดนะครับสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต1นะครับก็มีนักเรียนทั้งหมดตอนนี้107คนนะครับมีคุณครู ทั้งหมด8ท่านนะครับก็เป็นโรงเรียน ขนาดเล็กนะครับมี ยังต้องการความช่วยเหลือจากคนที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายท่านนะครับเพราะว่าตอนนี้ โรงอาหารเราข้างหลังเนี่ยครับ หลังคาก็เก่าแล้วอะไรแล้วก็ยังคุยกับชมรมนักธุรกิจอยู่ว่าเผื่อมีท่านไหนช่วยได้อะไรได้ก็ เผื่อมาเข้ามาช่วยได้นะครับ แล้วก็ ในวันนี้นะครับก็รู้สึกดีใจมากนะครับที่ชมรมนักธุรกิจลพบุรีนะครับแล้วก็สโมสรโรตารี่เข้ามาจัดกิจกรรมให้โรงเรียนนะครับก็ขอเป็นตัวแทนนักเรียนตัวแทนคุณครูนะครับขอบคุณแทนนะครับที่ได้มาจัดกิจกรรมดีๆให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดหลวงท้ายตลาดนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพูดไม่ถูก
ครับโอเคนะครับไม่เป็นไรครับสำหรับวันนี้นะครับจากภาพรวมตั้งแต่เช้าเนาะว่าทางชมรมนักธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดขออภัยครับชมรมนักธุรกิจจังหวัดลพบุรีร่วมกับสโมสรพระราเมศวรลพบุรีเนี่ยว่าเราได้ดำเนินการนอกจากเลี้ยงอาหารกลางวันแล้วมีกิจกรรมอะไรอีกครับมีมอบอะไรบ้าง
ครับก็มีมอบทุนนะครับ
ทุนการศึกษา
ทุนการศึกษานะครับ
ก็
แล้วก็มีอุปกรณ์การเรียนการสอนแล้วก็อาหารอุปกรณ์ทำอาหารกลางวันนะครับ
มีข้างหลังนี่อะไรครับ ครับ ครับมากมายเลยครับอยู่ด้านหลังผมนะครับก็คือ อุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์การศึกษารวมทั้งอุปกรณ์การกีฬาซึ่งว่าทางชมรมนักธุรกิจท่องเที่ยวรวมทั้งนะครับและสโมสรโรตารี่พระราเมศวรนะครับได้นำมานะครับมอบให้กับทางโรงเรียนเพื่อในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้กับน้องๆหนูๆนะครับให้เจริญเติบโตเป็นพลเมืองดีของชาติบ้านเมืองสืบไปนะครับในนามของสโมสรโรตารี่พระราเมศวรและก็ทางชมรม นักธุรกิจจังหวัดลพบุรีต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีและก็ทางโรงเรียนนะครับที่ว่าให้เราได้เป็นจุดหนึ่ง เข้ามาในการที่มาเติมเต็ม ให้กับน้องๆหนูๆครับนะฮะครับก็ขอขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวขอฝากอีกนิดนึงครับ
ขอฝากอีกนิดนึงครับอีกนิดนึงครับ
อีกนิดนึง
ครับ
พอดี ยังจะมีกิจกรรมที่ ตัวผมเองอยากจะเข้าร่วม แบบนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผม เป็นประธาน นายกสโมสรยิงปืนลพบุรีนะครับ แล้วก็ถ้าทาง โรตารี่หรือว่าทางโรงเรียนต้องการ ที่จะทำกิจกรรมอะไรก็แจ้งได้นะครับ โดย
แต่ด้านอะไรบ้างครับ ทางยิงปืนเนี่ย
ยิงปืนนะ
คือเกี่ยวกับกิจกรรมยิงปืนหรือทำอะไรครับด้าน
เกี่ยวกับเนี่ยบริจาคแบบนี้นะครับ
บริจาคแบบนี้
แต่ทำในนามสโมสรยิงปืน
ได้ทาง ของยิงปืนครับโอ้ได้อีกช่องทางหนึ่ง
ในอีกช่องทางหนึ่งนะครับ
อ๋อครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับต้องขอขอบคุณนะครับเราก็มีอีกช่องทางหนึ่งนะครับอีกทางเลือกหนึ่งก็คือชมรมใช่ไหมครับชมรม
สโมสร
สโมสรยิงปืน
ยิงปืนลพบุรี
ของลพบุรีนะครับอยู่ที่ศูนย์สงครามพิเศษใช่ไหมครับหรือทาง
ฮะ ก็มันเป็น อิสระอยู่นะครับ
ครับโอเค
คือมีสนามยิงปืนที่ไหนแล้วก็จัดที่นั่นได้
ครับ ก็ถือว่าเป็นสโมสรยิงปืนนะครับก็ยังอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างบำเพ็ญประโยชน์และฐานะกุศลนะครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีและทุกๆท่านนะครับครับสวัสดีครับ
และในวันเดียวกันนี้วันพุธที่ 10 กรกฎาคม 2567 ที่ห้องประชุมสโมสรโรตารี่สำนักงานเทศบาลตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเวลา 18 นาฬิกาถึงเวลา 19 นาฬิกามิตรภาพสังสรรค์นายกพัชรินทร์ คำพีรทัศน์นายกสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีเปิดประชุมเคาะฆ้องครั้งแรกและแสดงความเคารพธงชาติและร้องเพลงโรตารี่และแนะนำคณะกรรมการบริหารชุดใหม่มีมวลสมาชิกมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก จากนั้นได้กล่าวทักทายผู้ร่วมงานแนะนำคณะกรรมการปี 2567 ถึง 2568 จากนั้นนางพัชรินทร์ ธรรมพีรทัศน์ นายกสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีคนใหม่ป้ายแดง ในปีบริหาร 2567 ถึง 2568 ได้แถลงนโยบายว่าเพื่อดำรงไว้ซึ่งภารกิจช่วยเหลือสังคม และผู้ยากไร้สนับสนุนด้านกีฬา การศึกษาเยาวชน ตลอดจนส่งเสริมงานองค์การสาธารณกุศลสำหรับสโมสรโรตารี่ได้ก่อตั้งขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2448 ที่เมืองชิคาโก สหรัฐอเมริกา โดยมีการริเริ่มของนายพอล พี แฮร์ริส ซึ่งเป็นนักกฎหมาย จากนั้นได้แพร่ขยายออกไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อช่วยเหลือชุมชน และบำเพ็ญประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ โดยมีคำขวัญว่าบริการผู้อื่นเหนือตนเองสำหรับจังหวัดลพบุรีนั้นสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีก็เป็นหนึ่งในสโมสรดังกล่าว โดยได้จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2541 มีนายจักรกิจลิ่มศิลาเป็นนายกก่อตั้ง และในปัจจุบันสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีได้ดำเนินการจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ การบริการด้านชุมชนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นเยาวชน คนพิการ ผู้สูงอายุ ตลอดจนการแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพ ปัญหาความยากจน ปัญหาการไม่รู้หนังสือ โดยทางสโมสรโรตารี่ได้จัดหาทุนเพื่อกิจกรรมดังกล่าว ด้วยความมุ่งมั่นเอาใจใส่ในทุกกิจกรรม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆนะครับ นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด ไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน